สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
สาวลงทุนล้างแอร์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผลออกมาชัดมาก สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเราสูดอะไรเข้าไป เรียกได้ว่าตอนนี้ในกลุ่มงานบ้านที่รักได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ได้ออกมาเปิดประสบการณ์ล้างแอร์ที่ติดตั้งมาพร้อมกับบ้านเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วระบุว่าที่ผ่านมาฉันนอนสูดอะไรเข้าไปแอร์ที่บ้านยี่ห้อดีไม่ทราบรุ่นติดตั้งมาพร้อมกับบ้านเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้เกิดปัญหาคือแอร์เป็นน้ำแข็งน้ำไหลจ๊อกเหมือนเปิดก๊อกแอร์ไม่เย็นและพัดลมเสียงดังปีล่าสุดอาการหนักเป็นเดือนละครั้งช่วงแรกๆที่มีปัญหาเราก็เรียกช่างมาดูตลอดช่างก็จะล้างแอร์ให้ล้างแบบทั่วไปในราคา ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเท่ากับว่าปีหนึ่งเราต้องล้างแอร์ตัวนี้มากกว่าสองครั้งหลังๆเริ่มชินขี้เกียจนัดช่างก็ปล่อยๆปิดย้ายไปนอนห้องอื่น สองถึงสาม วันกลับมาเปิดใหม่ก็หายแต่แล้วเดี๋ยวก็เป็นอีกนั่นแหละเคยถามช่างว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรเพราะอยากแก้ให้หายขาดเสียทีช่างหนึ่งบอกว่าเพราะท่อระบายน้ำตันล้างก็หายแต่หลังจากล้างไม่นานก็เป็นอีกช่างสองบอกว่าเพราะตอนติดตั้งท่อน้ำทิ้งไม่ได้ระดับน้ำเลยไหลย้อนกลับมาแต่ก็ไม่ได้แนะนำว่าต้องทำท่อใหม่หรือทำอะไรยังไงก็แค่ล้างแล้วก็กลับไป ล่าสุดเห็นโพสต์จากกิจกรรมผู้ชายที่รักคึกคักเวลาตอบคำถามตอนช่างแอร์ที่รักของแอดอุ้ยมีช่างแอร์ที่มาร่วมกิจกรรมคือคุณแจ็คมาให้ข้อมูลอย่างละเอียดและร้านอยู่ใกล้บ้านเลยติดต่อให้มาช่วยดูสรุปแล้วแอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะแค่สกปรกมากตามภาพประกอบและต้องล้างแบบยกเครื่องเพิ่มเติมความรู้จากในเม้นศัพท์ในวงการเขาเรียกกันว่าแขวนคอยนี่เห็นภาพแล้วช็อกมากเพราะเราก็ล้างแอร์เป็นประจำน้ำหอมปรับอากาศในห้องก็ไม่ได้ใช้ห้องก็ทำความสะอาดทุกวันยังเครอะอะไรได้ขนาดนี้เลยแสดงว่าล้างแบบธรรมดามันเข้าไม่ถึงจุดสกปรกได้จริงๆวันนี้ช่างถอดชิ้นส่วนลงมาล้างใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงมีลงน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อและล้างแผงคอยเย็นดูแล้วงานล้างละเอียดกว่าล้าง ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเยอะค่ะค่าบริการจึงสูงกว่าเยอะของเรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทล้างเสร็จแอร์เย็นเสียงเบาลงเดี๋ยวต้องดูระยะยาวอีกทีค่ะถ้าครบเดือนแล้วปัญหาเดิมจะกลับมาอีกหรือไม่ยังไงแนะนำให้ลองล้างแบบยกเครื่องดูบ้างนะคะถึงแอร์จะยังไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เราก็คงไม่อยากสูดอากาศผ่านคราบผ่านเมือกพวกนี้กันอันเนอะเพิ่มเติมภาพตอนล้างแอร์แผงคอยเย็นของเราและเพิ่มภาพการล้างแอร์ธรรมดาจากอินเทอร์เน็ตเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็นความแตกต่างค่ะหากสนใจลอง search ใน Google ว่าล้างแอร์ธรรมดาล้างแอร์ใหญ่ตัดล้างล้างแขวนคอยจะพบเว็บร้านแอร์ต่างๆที่ทำข้อเปรียบเทียบการล้างแต่ละแบบให้ค่ะทั้งนี้จากการอ่านข้อมูลเองการล้างแอร์ธรรมดาเพื่อรักษาความสะอาดเป็นประจำก็มีประโยชน์ค่ะแค่คิดว่ามันเข้าไม่ถึงหลายจุดเพราะตลอด สิบเอ็ด ปีแอร์ตัวนี้ล้างแบบธรรมดาทุกปีปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งและมากกว่า สาม ครั้งต่อปีในช่วงที่เริ่มมีปัญหาแต่ยังพบความสกปรกในซอกมุมอื่นๆที่การล้างแอร์ธรรมดาเข้าไม่ถึงถ้าเปรียบเทียบคงเหมือนการถอดล้างเครื่องซักผ้าค่ะ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์
ขอบคุณครับ